ไหนฟักอยู่ตรงไหนพี่ออโต้ไปชี้ดิ
ตรงเนี้ย
โอ้ ยอันนั้นผึ้งอันนั้นผึ้ง ดูผึ้ง
พึ่งแล้วทำไมพึ่งต้องกินฟักด้วยเหรอ
ไม่ผึ้งมันกินเกสรดอกไม้ไงลูก โอ้พี่ออโต้อันนี้แดงมากอันนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ โอ้อ้าวพี่พี่ออโต้มามาถ่ายรูปคู่กับมะม่วงหาวมะนาวโห่ดิ หนึ่งหันหน้ามาหาเจ้าพ่อหนึ่งนี่หันหน้ามาทางนี้ในชี้มืออย่างเงี้ย ตึ้ง โห ตากับยายเขาบอก ตากับยายเขาบอกว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่เราปลูกไว้บ้างนะ เราก็เลยไปหาตอนมา ตอนกิ่ง ด้วยความที่แบบมันสีสันสวยอะเราปลูกไว้แบบสีสันสวยดูดิ โห นี่นะ โลก หืมเปรี้ยวปี๊ด แก้ง่วงเวลาตอนที่เราขับรถกลับ ก็โอเคอ่ะ มันก็อร่อย รสชาติใช้ได้เลย นี่นะ โอเคอันนี้ ใครแบบ ปลูกไว้ที่บ้านแบบเขาบอกว่าปลูกของแดงไว้ที่บ้านหน้าบ้านอะไรแล้วก็ปลูกไว้ ปลูกไว้กินไม่กินก็ปลูกไว้ <laughs> นะครับโอเค ถ้างั้นแค่นี้